ไม่นิ่งด้วย
Welcome to Wild Rift.
โอ้ยแทบดิ้นอยู่ เฮ้ย แบน skill แม่นว่ะ
First blood.
จะชนปูกับผมปะวะ โอเค คือถ้าแบบ นั่นแหละ เดือดจัด เฮ้คนเดียวผมแปะ ไซล่า โอ้ล่างเยอะจัด
Ally slain.
เฮียเชนไปด้วยดิประเด็น
Ally slain. Enemy double kill. Ally slain.
ทันปะเนี่ย
Bottom turret is under. You have slain an enemy.
โอ้เดินจากบนลงมาเลย เอาลิฟต์ดีกว่าไหม ถ้าผมเอามังกร เชนแม่งลง
The dragon.
แล้วแม่งจะไฟท์คนน้อยกว่า
The Enchanted Ensemble of Ice Dragon have spawned.
Ally slain.
Your team has slain the Enchanted Ensemble.
Attack the turret.
Enchanted Ensemble has been summoned on the
Your turret is under attack. Your team has slain the dragon.
ผมไม่มี skill ขัด
First turret destroyed.
ระวังนะคุณ ตีคู เชียโซลกามา ผมดันแล้วก็ถอยนะโอเค โซลกามาเดี๋ยวแม่งเลือดเต็ม โดดละ โอ้ยเชี่ย ผมไม่ไหวว่ะคุณ โอเค โอเคน็อตอยู่ล่าง
Middle turret is under attack.
ก็แปลว่าล่างเตรียมโดน
Ally slain. Enemy bottom turret is under attack. Enemy killing spree. Ally slain. Shut down. Enemy double kill.
ยาก สุดๆ
Bottom turret is under Enemy slain.
โอ้เหี้ยมาก
Enemy rampage. Enemy slain.
โอ้โหจะล่วง เดี๋ยวผมมาไฟอีกรอบนึงเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะคุณ เดี๋ยวผมมาไฟอีกรอบนึงรอก่อน มาละ รอบสอง round two win ไอ้เฮียโซลกะแม่งก็ฮิว โอเค แป๊บนึงนะ มีต่อยไว้เปล่า เฮียไซร่าแหลม
Ally slain.
น่าจะ
Killing spree. Shut down.
โอเค
Double kill.
สวยมากครับ
Rampage.
นี่มันต้องเข้าออกเซียน
Lost. Baron.
ต้อง reset ก่อนนี่
Attack Baron.
มีโซลกาอยู่นะ
Enemy turret destroyed.
สวยครับ
Dominating.
แต่ใครประเด็นคือ ใครจะไปไล่หลังเสี่ยงมากเลยเนี่ยโคตรเสี่ยง
Team has slain
ไอ้เหี้ยแล้วมือผมไม่นิ่งด้วย ไอ้เหี้ย
Perfect.
จะว่า เลือดบาลอนมันลดแบบไวมากอะ
You have slain an enemy. Enemy slain. Ace. Enemy turret destroyed. Enemy turret destroyed.
Perfect.
มาแล้ว
You are
โอ้ยภาระคือ
double kill. Rampage.
เกือบเดี้ยง อ๋อสกอร์เก่าครับ ใช่คุณน่วมอยู่ครับ บอกเลยว่าโกรนหัวโกรน อยากกลับไปออกของอะเนี่ย
Destroyed.
มันเกิดแล้ว ต้องมีคนตีป้อม หายแล้วระยะป้อม เฮ้ยกูตายเอื้อ
You are unstoppable. Enemy slain. Legendary. Shut down.
GG bro.
Victory!